ถ้าคุณเป็นสายสปอร์ต แต่ก็อยากขี่ไกลได้แบบไม่เมื่อย วันนี้มีรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองมาก ๆ จากค่ายปีกนกครับ ก่อนไปชมรายละเอียดกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม PlayfulRide ทุกช่องทางด้วยนะครับ สำหรับรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองมากของค่ายปีกนก นั่นก็คือ Honda ซี บี หนึ่งพัน จี ที Sport Tourer สมรรถนะสูง ที่สืบสายเลือดตรงมาจาก ซี บี หนึ่งพัน Hornet พื้นฐานของ ซี บี หนึ่งพัน จี ที คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง DOHC ตัวเดียวกับ Hornet สเปคยุโรป ให้กำลังสูงสุดราว ร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดกว่า ร้อยสอง นิวตันเมตร มาพร้อมคันเร่งไฟฟ้า ให้การตอบสนองลื่น เปิดง่าย ไม่เหนื่อย เหมาะกับการขี่ทางไกลจริง ๆ ระบบช่วยขี่ก็จัดเต็มทั้ง Quick Shifter พร้อม Auto Blipper และ Assist and Slipper Clutch เปลี่ยนเกียร์เนียน ขี่สนุกตั้งแต่ถนนเมือง จุดเด่นสำคัญคือความเป็นทัวเรอร์ กับถังน้ำมันขนาด ยี่สิบเอ็ด ลิตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้ระยะทางต่อถังเกิน สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ขี่ทริปยาวได้แบบไม่ต้องแวะปั๊มบ่อย ช่วงล่างเป็นของดีเลย Showa EERA ระบบกันสะเทือนอิเล็กทรอนิกส์ ปรับ preload ได้ถึง ยี่สิบสี่ ระดับ แม้ขณะขี่อยู่ พร้อมโหมดให้เลือกทั้ง โหมด Standard โหมด Sport โหมดทัวร์ โหมด Rain และ User เรียกว่าปรับรถให้เข้ากับเส้นทางได้ตลอดเวลา ด้านความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดา มี ไอ เอ็ม ยู หก แกน Cornering เอ บี เอส และ เอช เอส ที ซี มาเป็นมาตรฐาน หน้าจอเป็น ที เอฟ ที ห้า นิ้ว เชื่อมต่อ Honda Road Sync ใช้นำทาง รับสาย ฟังเพลงได้ แถมให้ ยู เอส บี Type C Cruise Control Grip Heater และ Smart Key ในสเปคยุโรป ยังให้กล่องข้างมาเป็นมาตรฐาน ซ้าย สามสิบเจ็ด ลิตร ขวา ยี่สิบแปด ลิตร พร้อมขาตั้งคู่กลาง และการ์ดแฮนด์ครบๆ ทั้งหมดนี้ทำให้ Honda ซี บี หนึ่งพัน จี ที เป็นสปอร์ตทัวเรอร์ยุคใหม่ที่แรงจริง สบายจริง และใช้งานได้จริง และถ้า Honda นำเข้าทำตลาดบ้านเราเมื่อไหร่ บอกเลยครับ นี่คือรถที่สายเดินทาง แต่ยังอยากได้อารมณ์สปอร์ต ต้องหันมามองแน่นอน